สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวสุปรียา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KDM หนึ่งศูนย์แปด นะคะ ในคลิปนี้แอดก็จะมาอัปเดตคะแนนโหวตไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า และก็ไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า ในสายสาขาบันเทิง ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาตรง เริ่มจากอันดับที่ เจ็ด สาขาทีป๊อปแห่งปี ที อาร์ หกแปด พี พี กริด คะแนนโหวตอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันสองร้อยสามสิบสอง คะแนน คิดเป็น สามสิบหกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ต่อมาอันดับที่ หก สาขานักแสดงแห่งปี ที อาร์ สามสิบสอง อิงฟ้าวราหะ คะแนนโหวตอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบเจ็ด คะแนน คิดเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมาอันดับที่ ห้า สาขาคนดังแห่งปี ที อาร์ ห้าสิบสอง ฟรีนสโรชา คะแนนโหวตอยู่ที่ สองแสนหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด คะแนน คิดเป็น หกสิบสามจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ต่อมาอันดับที่ สี่ สาขาคู่จิ้นชายชายแห่งปี ที อาร์ สามสิบห้า ชีนูนิว คะแนนโหวตอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ คะแนน คิดเป็น ห้าสิบสี่จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อมาอันดับที่ สาม สาขาคู่จิ้นหญิงหญิงแห่งปี ที อาร์ สี่สิบสอง พรีนแบ็กกี้ คะแนนโหวตอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหนึ่ง คะแนน คิดเป็น เจ็ดสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อมาอันดับที่ สอง สาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปี ที อาร์ แปดสิบ ต้นข้าวสุปรียา คะแนนโหวตอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นสองพันสามสิบหก คะแนน คิดเป็น แปดสิบห้าจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมาอันดับที่ หนึ่ง สาขา Rising Star แห่งปี ที อาร์ ห้าสิบเก้า แพทริก ณัฐวัฒน์ คะแนนโหวตอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพันหกร้อยห้า คะแนน คิดเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ และ สาม อันดับแรกณปัจจุบัน ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ และ สาม อันดับแรกที่จะได้ขึ้นปกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าหนึ่ง และก็ได้ขึ้นจอ แอล อี ดี ที่ เอ็ม บี เค Center และก็ยังได้ขึ้นจอบิลบอร์ดที่ไทม์สแควร์นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ก็คือสี่ท่านนี้นะคะ หนึ่ง แพทริก ณัฐวัฒน์ สอง ต้นข้าวสุปรียา สาม พรีน แบ็กกี้ และในวันนี้แอดก็ได้ช่วยโหวตให้กับน้องต้นข้าวไปแล้วถึง สี่ คะแนนโหวตนะคะ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ก็อย่าลืมไปช่วยกันโหวตให้กับน้องต้นข้าวกันเยอะๆด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง KDM หนึ่งศูนย์แปด ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ